เรื่องมิโตมะเนี่ย
จ้ะ
ครับ
เคยนั่งดูสารคดีที่ทูวิชั่นนะ
อือฮึ
ขอพูดสั้นๆสัก2 นาที
ได้เลย
ครับ ครบแล้วฮะ
เฮ้ย2 วิ
อ่าฮะฮะ
2 วิโอ้พูดเร็ว2
นาน
วินี่เร็วมากนะ
นานนานนานหน่อยนานหน่อย
1 2 เรียบร้อย
อ่า
เสียเวลาตรงนี้อีกแล้วเนี่ย
อ่า
คุณนี่แล้วคุณ
ไม่ที่ทูวิชั่นเขามาจากพรีเมียร์ลีกอ่ะ
จ้ะ จ้ะพี่แจ๊กกี้
คือมิโตมะตอนนี้เขาเป็นอะไรนะนักเตะฝึกหัดฟอนทาเล่
ครับ
จ้ะ
เขารู้สึกว่าหนึ่งโอกาสขึ้นชั้นเนี่ยมันยากว่าเขา
มันยาก
อืม
ผอมผอม
อ๋อออนแอน
อืม
แน่นผอมผอมดิไม่แน่นดิ
ออนแอนออนแอน
อืมอืม
ผอมแบบดูร่างกายไงเขาก็เลยไปเรียนเข้ามหาวิทยาลัย
อืม ครับ
ไอ้ เมื่อกี้มึง search มาซื้อจำไม่ชื่อไม่ได้ซึกุบะอะไร
อ่าฮะอ่าฮะ
เราก็ไม่รู้จักนะเรียนเกี่ยวกับพละศึกษามันมี
อ่าประมาณนั้น
thesis เรื่องนี้เลย
อ่า
เรื่องการเรื่องร่างกายเรื่องการเลี้ยงบอลเรื่องอะไรต่างๆมี
อืม
จ้ะ
ติดกล้องติด GoPro ที่หัวอะไรด้วยนะคืออย่างเงี้ย
ครับ
อืม
เหมือนเป็นวิจัยอ่ะ แล้วก็พัฒนาจากตรงนั้น
อ๋อ
เรื่องการเลี้ยงเรื่องความเร็วเรื่อง speed อะไรต่างๆใช่แล้ว
เรื่องการดวลหนึ่งต่อหนึ่งช้าสลับเร็วอะไรว่าไป
อะไรของเขาแล้วเขาก็กลับมาฟอนเทเล่ตอนนี้เขาขึ้นตัวจริงเลย
โอ
อืม้
ขึ้นตัวจริงเสร็จโอ้เรียนหลายปีนะ2-3 ปีอ่ะ
จ้ะ
ขึ้นตัวจริงเสร็จก็เลยไปมาไบรตันเลย
ครับ
ใช่ไหมไบรตันป่ะนะ
อืมใช่ใช่แล้วก็ปล่อยยืมไปแล้วก็กลับมา
ใช่ใช่ไบรตัน อืม
นั่นแหละเขาก็เลยแบบตรงนั้นไงแต่
อืม
อืม
จริงเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่า คือวิธีการเล่นเขาหลายคนอาจจะพูดชอบพูดเรื่อง thesis วิจัยเขาบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเท่าไหร่
น่าใช่ใช่ อืม
แต่เขาก็ได้จากตรงนั้นมา
มีส่วนมา
มีส่วนมา
อืม
พัฒนาตัวเองจากความรู้ตรงนั้น
อืม
เพราะมันเจาะเรื่องนี้เลยนะ
อ๋อ จ้ะ
การเลี้ยงบอลการเปลี่ยน speed อะไรต่าง
อ๋อแบบ body balance เรื่องการควบ
อืม
ๆคือก็ทำวิจัย
จัดระเบียบร่างกาย
จริงจังอ่ะ
จ้ะ
อืม
อ๋อนี่คือเป็นที่มาที่ไป
ก็แสดงให้เห็นว่าไอ้มหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นเนี่ยมันแข็งแรงนะ
อ่า
เรื่องฟุตบอลเขาแข็งแรง
เออ อืมอืมอืม
อืม
ซึ่งบ้านเรายัง
ก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้ไงถ้างั้นนะที่พี่แจ๊กกี้พูดแบบเนี้ยใช่ไหม
นะ
แล้วล่าสุดเนี่ยไบรตันเพิ่งออกมาให้ข่าวว่าเขาปฏิเสธข้อเสนอจากอัลนาเซอร์ไป
อือฮึ
ทีมของโรนัลโดอ่ะพี่จอมสองรอบนะพี่กี้เนี่ยก่อนตลาดปิดมกราที่ผ่านมาเนี่ย
มกรา โอ้ได้เยอะด้วยนะ
รอบแรก60ล้านปอนด์นะ ไบรตันบอกไม่ขาย
อืม
อัลนาเซอร์บอกไม่ขายใช่ไหมเอาไป90ล้านปอนด์
อืม
นึกว่าจะขายไบรตันก็บอกกูก็ไม่ขายอีก
มิโตมะก็ไม่อยาก
โหนักเตะญี่ปุ่นระดับ90ล้านปอนด์อ่ะ
คือพี่ว่ามิโตมะไม่อยากย้ายไปหรอกอันนี้ไม่ได้ว่าซาอุโปรลีกไม่
จ้ะ
มันอยากเล่นที่นี่มากกว่า
อืม
มีความสุขแล้ว
คือคนญี่ปุ่นไม่ได้นิดเงินไง
อืม อืม
เล่นเพื่อพัฒนาตัวเองเป้าหมาย
ยกระดับตัวเอง
อืม
ยกระดับตัวเองให้เก่งแค่นั้นเอง
นะ
อืม
คือเงินทองเนี่ยมีอยู่แล้ว
เงินเนี่ยต้องไปพวกพูดอเมริกาใต้เนี่ยเอาแน่อันนี้
มี
อืม
ต้องยอมรับว่าเขาเอาแน่นอน
คนดูรัน
ยอนดูรันไง
อืม
เขาเอาแน่พวกนั้นเขาชีวิตเขาลำบากไงใช่ไหม
พี่จอม
อืม
อันนี้ไม่ว่ากันไม่ได้แต่ว่า
จ้ะก็เป็นทางเลือกของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน
mindset แต่ละคนไม่เหมือนกันแต่มิโตมะมันไม่น่าไปหรอก
จ้ะ